สวัสดีค่ะปรางทิพย์เองนะคะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องดีๆมาแนะนำอีกแล้วค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะนั่นก็คือวิตามินผิวปางค่ะมีทั้งหมด 2 สูตรนะคะ หรือ 2 รสชาตินะคะนั่นก็คือวิตามินซีสดรสส้มนะคะ และ คอลลาเจนรสโกโก้ค่ะทุกคนค่ะชงกินได้ทุกวันนะคะ ยิ่งกินตอนท้องว่างนะดีมากๆเลยปางอยากแนะนำสุดๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระรอยสิวหลุมสิวว่าช่วยได้ แล้วก็ในเรื่องของผิวที่มีสีผิวไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะมีโปรดีๆมามอบให้ค่ะ จากปกติเนี่ย690 บาทใช่ไหมคะวันนี้ค่ะ ซื้อ 1 กระปุกนะคะ รับไปเลย290 บาท แต่ถ้าซื้อ 2 กระปุกพร้อมกันเนี่ยก็ 490 บาทนะคะ ยังค่ะยังไม่หยุดค่ะ มีโปรดีๆให้อีกนะคะ 5 กระปุก 1,000 บาทค่ะ ส่งฟรีปลายทางอีกด้วยนะคะ ถ้าสนใจเนี่ย เตรียมเลยค่ะ เตรียมมา F กันได้เลยนะคะ ถ้าไม่ปังปังทิพย์ไม่แนะนำนะคะ
นั่งเรียน